ยายเก็บมะเขือพวง มะเขือพวงนี่ เอ่อ ปลูก ไม่ได้ปลูกนะ เกิดเอง เก็บมะเขือพวงไว้ไปแช่ตู้เย็นไว้กิน เพราะว่าเขาเริ่มจะแก่ กินไม่ทัน ยายกินไม่ทัน ต้องเอาไปแช่ตู้เย็น จ้ะ เกิดเองค่ะ เกิดเองในสวน อีกเยอะเลยค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ เกิดอยู่กับต้น ต้นดอกแค เกิดอยู่กับต้นดอกแค ดกค่ะ ดก เหมือนพริกขี้หนูยายก็เกิดในสวน อันนี้มะเขือพวงก็เกิดเอง <laughs> เองค่ะ เกิดเอง เกิดเอง ดกด้วย เกิดเอง เกิดเองนะคะ นี่จ้ะ ได้ ตะกร้า ต้นหนึ่ง เกิดเองค่ะ อันนี้ต้น <laughs> ต้นหนึ่งก็ได้หลายด้วยนี่ ได้ครึ่งตะกร้า <laughs> นี่นะจ๊ะชาวสวน ก็ในสวนเนาะ ส่วนใหญ่จะอย่างอย่าง มะเขือพวง มะแวง ที่ขี้หนูสวนนั่นสิก็เกิดเองจะเกิดในสวนเขานี่แหละ ได้เบิด แค่นี้แล้วจ้า ขอบคุณมากที่มาดูคลิปยายนะ